สำหรับการพัฒนากราฟิกด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับวิดีโอตัวนี้เราจะมาดูการพัฒนาภาพนะครับให้เป็นลักษณะของรูปทรงสามมิตินะครับอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับโดยสิ่งแรกที่ทำนะครับก็คือวาดรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับโดยสี่เหลี่ยมนี้จะมีลักษณะความโค้งอยู่ตรงมุมนะครับให้เรามาที่เครื่องมือของรูปทรงนะครับแล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็เลือก Round Rectangle Tool นะครับซึ่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบขอบโค้งนะครับแล้วก็กำหนดสีของพื้นนะครับสีของพื้นสี่เหลี่ยมนะครับให้เป็นสีส้มนะครับอันนี้ก็สามารถกำหนดได้ตามใจนะครับสีเส้นนะครับให้เป็นสีขาวนะครับจากนั้นก็วาดรูปสี่เหลี่ยมลงไปนะครับระหว่างวาดนะครับให้เรากดปุ่มชิปค้างไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้สี่เหลี่ยมของเราไม่บิดเบี้ยวนั่นเองนะครับอ่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับจัดแต่งนะครับสี่เหลี่ยมให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับจากนั้นนะครับเราจะวาดรูปวงกลมใส่ตรงนี้นะครับซึ่งรูปวงกลมนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับที่เครื่องมือของวัตถุนะครับคลิกซ้ายค้างไว้นะครับแล้วก็เลือกที่ Ellipse Tool นะครับจากนั้นเราจะกำหนดสีพื้นของวงกลมนะครับให้เป็นสีขาวนะครับแล้วก็วาดวงกลมลงไปนะครับอย่าลืมกดชิปด้วยนะครับเพื่อให้วงกลมของเราไม่บิดเบี้ยวนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับแต่งตำแหน่งของวงกลมด้วยเครื่องมือ Selection Tool นะครับให้ได้ตำแหน่งตามที่ต้องการนะครับจากนั้นนะครับเราจะวาดเส้นสองเส้นนะครับขึ้นมาตรงนี้นะครับโดยเส้นเราจะวาดด้วยเครื่องมือ Pen Tool นะครับเราจะกำหนดสีเส้นเป็นสีขาวนะครับซึ่งกำหนดไว้แล้วนะครับแล้วก็ขนาดของเส้นนะครับขอแบบใหญ่ๆนะครับสักยี่สิบเลยแล้วกันนะครับจากนั้นก็คลิกคลิกแล้วก็วาด Pen Tool ลงไปนะครับเราก็จะได้เส้นออกมาหนึ่งเส้นนะครับเมื่อวาดเสร็จนะครับให้กดปุ่ม อี เอส ซี นะครับเพื่อที่จะหยุดการวาดนะครับสังเกตได้ว่าเส้นของเรานะครับจะมีจุดที่เกินมานะครับซึ่งตรงนี้เป็นสีพื้นนะครับซึ่งเราไม่ได้ปิดมันนั่นเองนะครับให้เรามาคลิกที่สีพื้นนะครับแล้วก็กดปิดมันนะครับเราก็จะได้เส้นธรรมดาปกติของเรามานะครับสำหรับใครที่ไม่มีปัญหาตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็วาดเส้นที่สองนะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ กดปุ่ม อี เอส ซี ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะมาตั้งค่าให้เส้นสองเส้นนี้เป็นแค่เส้นนะครับ โดยที่ไม่เป็นรูปภาพนะครับ โดยคลิกที่เส้นทั้งสองเส้น โดยเลือกที่เครื่องมือ Selection Tool กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกอันนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Object นะครับ แล้วก็ ไปที่ Expand นะครับ แล้วก็ เอา Fill ออกไปนะครับ ให้เหลือเฉพาะ Stroke นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการ จัดกลุ่มของรูปภาพนี้ เพื่อที่จะทำให้เป็นรูปทรงสามมิตินะครับ โดย เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปนะครับ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะปรับให้เป็นรูปทรงสามมิติแล้วนะครับ โดยไปที่ Effect นะครับ แล้วก็ สาม ดี นะครับ แล้วก็ เลือกตัวแรกเลยนะครับ Extrude แล้วก็ Bevel นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาปรับแต่งรูปทรงสามมิติเรานะครับ โดย เราสามารถปรับแต่งได้ตามความชอบนะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ขอกำหนดตัวนี้เป็น สี่สิบห้า แล้วก็ ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งมุมมองของ การมองเห็นรูปทรงของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ กดโอเค เราก็จะได้รูปทรงสามมิติออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำหลายๆรูปแล้วก็ประยุกต์หลายๆอัน เราก็สามารถสร้างในลักษณะนี้ได้นะครับ